นี่นะคะเรามาดูยายตักกับยายน้อยทอเสื่อ
อืม
เดี๋ยวไปให้ป๋าฟิกดู
<laughs>
แม่เมื่อกี้รถคันเมื่อกี้เชฟ
ยายน้อยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเจ็ดสิบยังไงล่ะแปดเท่าสองแปดแปดแม่อายุ ที่มันเจ็ดสิบหาเจ็ดสิบหกว่ะ
ปาด
ยื่นอยู่ในเจ็ดสิบห้าเคสจังหวะ
ได้ซ้ำเพิ่นก็ยังดี
ใช่นะห้าเจ็ดสิบปีมา
หลานก็สิใหญ่เติบอยู่เด้เนาะ
ใช่ ได้เกรดสิบอัพนี่นึกว่าสุดยอดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะหวานเฮา
อืม
อันนี้ก็น้องวินนี่น้องวินนี่ดูยายๆทำนะคะ
อืม มันเป็นนี่
นึกว่าก็จะเหลือแต่หน้าตักนี่มั้งผู้อื่นมันก็บ่เฮ็ดเฮ็ดเลยมันบ่คะน่ะ ที่ว่าท่อศาสตร์จังซี่เนาะ
บ่มีไผเฮ็ดดอกจังซี้
ใช่แต่ว่าหมู่บ้านอื่นเพิ่นก็ยังมีอยู่
แม่น
เอามาเลย
ไม่ค่อยได้แบบนี้
นะพี่ได้บุญหลายค่ะ อันนี้บ่ที่ว่านาบอกหนูตอนนั้นว่าสิเอาไปอิหยังกับวัดหลวงพ่อแม่นบ่ที่หลวงพ่อบวชอะอ๋อ
แม่น
เห็นบ่ซ้ำนี่ก็อนุโมทนาบุญได้บุญหลายค่ะ
เขาจำงามกว่านี้แหละเขาจำเขาเอาไปสบาย
ไอ้อันนั่นตัวอีสินตัวตามได้เอาไปให้เลา
อ๋อ
สามผืนอืมอันนี้มันตำบ่งามดอกบ่มีลาย
อยากทำบ้างไงอ่ะ
ก็ถือว่าเอายายทำไม่เป็นลูกเออ
ไม่หนูจะดันอันนี้ลงมา
ยาย ยายทำอย่างเป็นเนาะนะ
ยายก็ทำงามเนาะยายก็
ยายจะร้องเพลงให้ฟัง
อยากดันอัน
ทำ
ให้ร้องเพลงอะโอเคอยู่
นี้ลง
มันร้องเพลงคือกัน
นี่ก็เป็นงานฝีมือนะคะเห็นไหมคะทุกคน
อืมเพลงคือ
แต่ในหมู่บ้านเราก็จะมีแค่สองคนนี่แหละค่ะตอนนี้ที่ว่าทำ
นี่สวยมาก
แต่
อ๋อเอาตรงนั้นใช่ไหมลูกชี้สิอันนี้ชี้อันนี้ก็คือเสร็จแล้วฝั่งทางนี้อ๋อโอเค
เพื่อนเพื่อนเราตกมา เนี่ย
ถึงว่า